เข้า Google แล้วคุณค้นหาคำว่าอะไรบ่อยมากที่สุด ทำไมคำเหล่านี้เป็นคำที่คนไทยค้นหามากที่สุดใน Google workpointTODAY สรุปมาให้ในคลิปนี้ ตลอดปี 2564 คนไทยค้นคำของโครงการรัฐบาลไทยมากที่สุด ทั้งโครงการเราชนะ โครงการคนละครึ่ง และโครงการม33 เรารักกัน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ในปีนี้ยังคงส่งผลกระทบต่อชีวิต ต่อภาคธุรกิจทั้งประเทศ สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยยังให้ความสนใจต่อโครงการที่รัฐสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้ประชาชน และช่วยฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจคำต่อมาที่คนไทยค้นหาก็คือ popcat เกมคลิกหน้าแมวที่เป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลก จำได้ไหมครับ มหกรรมจิ้มหน้าจอโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน วันที่ 14 สิงหาคม จนบางคนไม่เป็นอันทำงานทำการ วัดพลังการคลิกของคนในชาติ เรื่องเล่นๆ แต่คนไทยเราจริงจัง วันถัดมา 15 สิงหาคม คนไทยรัวคลิกจนแมวเมื่อยปาก ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของโลก แซงหลายประเทศขึ้นมานิเคอิเอเชียวิเคราะห์ว่าดูเหมือนว่าผู้เล่นในไทย ฮ่องกง และไต้หวัน ได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกันในกลุ่มพันธมิตรชานม ซึ่งมีสมาชิก 3 ประเทศ คือไทย ไต้หวัน และฮ่องกง ในการสนับสนุนประชาธิปไตย อันดับ 4 คำว่าวัคซีนโควิด เชื่อว่าคนไทยให้ความสนใจอย่างมาก เพราะทุกคนต้องการศึกษาหาความรู้ว่าวัคซีนชนิดไหนที่ช่วยป้องกันไม่ให้เข้าใกล้อาการโควิด-19 ได้มากที่สุด และเราสามารถเลือกวัคซีนยี่ห้อไหนได้บ้าง ซึ่งในไทยกระทรวงสาธารณสุขมีการปรับสูตรฉีดไข้ให้คนไทยอย่างต่อเนื่อง อันดับ 5 SDS คำค้นหาด้านการศึกษา น่าจะมาจากครูนักเรียนส่วนใหญ่ที่ต้องทำการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ คำว่า SDS หรือว่า Secondary Grading System เป็นระบบการประเมินผลการเรียนรูปแบบใหม่ของโรงเรียนกลุ่มมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการวัดผล และประเมินผลการเรียนที่อยู่ในระบบเปิดผ่านอินเทอร์เน็ต รวดเร็วสะดวกทันสมัย นักเรียนสามารถดูผลการเรียนได้ด้วยตนเอง คำต่อมาคำว่าโควิดวันนี้และอาการโควิด คนไทยให้ความสนใจต่อเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพ ใครเป็นบ้าง ตื่นเช้ามาทุกเช้าก็ต้องเช็คข่าวจากสบค ทุกวันว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นหรือลดลง หนำซ้ำยังต้องนั่งสำรวจตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ามีอาการป่วยเข้าข่ายติดโควิดหรือไม่ และยังต้องคอยอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับอาการโควิดเพื่อป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดถัดมาคือคำว่าลอยกระทงออนไลน์ คนไทยส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าเริ่มหันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รณรงค์ไม่ลอยกระทงในแม่น้ำ แต่ลอยแบบออนไลน์แทน ยกตัวอย่างเช่น ปีนี้กทม.สรุปสถิติยอดจัดเก็บกระทงในพื้นที่ทั่วกทม.
3,235 ใบ ลดลงจากปีที่แล้วกว่า 80,000 ใบ คนไทยอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าสาเหตุที่อยากลอยกระทงออนไลน์ เพราะไม่อยากออกไปร่วมเทศกาลนอกบ้าน เนื่องจากคนเยอะไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยจากโควิดได้จริง ปิดท้ายที่คำว่ากระเช้าสีดา ละครดราม่าที่นำมารีเมคใหม่ คนไทยก็ยังคงต้องการเสพความบันเทิง ละครโทรทัศน์นับว่าเป็นประเภทรายการที่ยังได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย และส่วนใหญ่เริ่มได้รับความนิยมด้วยการชมย้อนหลังมากขึ้น